วันนี้แปลกใหม่มากเลยเขาจัดสถานที่ได้สวยนะคะคริสต์มาสค่ะต้นคริสต์มาส Merry Christmas ที่จะถึงนี้เขาก็ตกแต่งได้สวย คุณครูก็เลยได้แนวคิดแล้ว เดี๋ยวเรา
คืนกำไรให้ลูกค้าเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่ About Coffee ค่ะ บรรยากาศ สำหรับ ต้อนรับ Merry Christmas ค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยนะคะ ว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหนนะคะ Merry Christmas ที่จะถึงนี้เขาก็ตกแต่งได้สวย คุณครูก็เลยได้แนวคิดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในสิคะว่าจะสวยขนาดไหน ไปเลยนี่เห็นไหมคะ ไปเลยค่ะ อ๋อเอาด้วยใช่ไหม วันนี้เราจัดประดับไฟต้นคริสต์มาสที่บ้านเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเอาแนวทางตรงนี้ไป ปรับ แต่งที่บ้านต่อนะคะ ได้แนวทาง
อ๋อขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวย <laughs> ลูกค้าแน่นๆค่ะ
ใช่ค่ะ
มีรูปซานต้าค่ะ
เป็นของขวัญปีใหม่ของทางร้านนะคะ อันนี้อะไร เขียวอะไรนะ เขียวมัทฉะค่ะนี่มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะนี่น่าทานมากเลย ต่อไป อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะนมสดฮอกไกโดค่ะ พอแล้วค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านให้มา สวัสดีค่ะ คริสต์มาสค่ะหลังจากเราจัดต้นคริสต์มาสที่บ้านประดับไฟเรียบร้อยแล้วแต่เรามาเจอแนวคิดตรงนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปจัดเพิ่มเติมนะคะเพราะอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นั้นเราก็จะหาวางให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราตรงนี้เขาลงตัวมากเลยดีมากชอบมากกับ เครื่องดื่มอร่อยๆและก็เค้กหลายๆรสนะคะเรามาประจำแต่เราก็มาเจอแต่ความแปลกใหม่ทุกครั้งไปนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา ทานกันเรียบร้อยอร่อยมากบรรยากาศสวยมากก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ